เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ สี่ หน้าที่ สองร้อยห้าสิบห้า ข้อที่ แปด กันแล้วนะครับผมว่าคานอันหนึ่งเนี่ยถูกแขวนกับเพดานด้วยเชือกสองเส้น ที่ปลายคานมีมวล สาม กิโลกรัมและ หก กิโลกรัมตามลำดับ ดังนั้นถ้าเชือก A ขาดจะเกิดอะไรขึ้นกับคาน เพราะเหตุใดครับผม เชือก A ก็คือเชือกนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าเชือก A ขาด ถ้าเชือก A ขาดปุ๊บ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 แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเชือก A ขาดจะเกิดอะไรขึ้นกับคานเพราะเหตุใดครับผม เชือกแต่ละจุดเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเชือก A ขาดเนี่ยก็คือจะมีจุดหมุนอยู่แค่จุดหมุนเดียวก็คือที่เชือก B นั่นเองครับผม ซึ่งเราจะมาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูจากโมเมนต์ใช่ไหมครับผม โดยโมเมนต์เนี่ยก็คือเท่ากับแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากจากแรงไปจุดหมุนนั่นเองครับ โดยสมมุตินะครับถ้าจุดหมุนอยู่บริเวณนี้ แล้วมีแรงอยู่บริเวณนี้ ระยะทางก็คือจากแรงตรงนี้มาที่จุดหมุนใช่ไหมครับผม เพราะว่าเป็นระยะทางที่ตั้งฉากก็คือระยะทางเป็นแนวนอน แรงเป็นแนวตั้งนั่นเองครับผม เหมือนกันครับผม ถ้าเกิดว่ามีแรงอยู่ฝั่งนี้ สมมุติเป็นแรงลงตรงนี้นะครับผม ก็คือจะมีระยะทางมาแบบนี้นั่นเองครับ หรือแรงขึ้นก็จะมีระยะทางเท่ากันนั่นเองครับผม แล้วเราจะมาดูกันครับว่าโมเมนต์เนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ตามเข็มหรือว่าทวนเข็มด้วยการที่เราเนี่ยทำการโยงเป็นเหมือนกับวงกลมนะครับผม ถ้าแรงชี้ขึ้นก็โยงจากด้านบนนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าทิศทางการหมุนเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าหมุนจากขวาไปซ้าย ขวาบน ซ้ายล่างแบบนี้ก็คือเป็นระยะทางตามเข็มนะครับ เหมือนเป็น สิบสองนาฬิกา สิบ แล้วก็เป็นหนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทิศทางที่วนแล้วเป็นซ้ายบนขวาล่างแบบนี้ก็คือเหมือนกับเป็น สิบสองนาฬิกา แล้วก็เป็น สิบเอ็ด สิบ ก็คือวนทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับผม ก็คือตรงข้ามกับการหมุนของเข็มนาฬิกาปกติที่เรียกว่าตามเข็มนาฬิกานั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าแรงชี้มาทางด้านล่างเนี่ยเราก็ต้องทำการหมุนจากด้านล่างนะครับ ห้ามหมุนจากด้านบนนะครับผม ถ้าแรงชี้ลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จะได้นะครับผมว่าเป็นแรงที่ตามเข็มหรือทวนเข็มนั่นเองครับ ซึ่งจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่าสมดุลครับผม ซึ่งสมดุลก็คือโมเมนต์ตามเข็มเนี่ยต้องเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มครับ โมเมนต์ของตามเข็มทั้งหมดเนี่ยบวกกันแล้วต้องเท่ากับโมเมนต์ของทวนเข็มทั้งหมดที่บวกกันนั่นเองเอาละครับ เราก็จะมาดูกันเลยดีกว่าว่าพอมีจุดหมุนอยู่ที่ B เพราะว่า A ขาดไปแล้วเนี่ยเกิดโมเมนต์อะไรยังไงบ้าง เราจะมาดูโมเมนต์ที่เกิดจากแรง สาม กิโลกรัมก่อนนะครับผม ก็คือจะเห็นได้ว่าแรง สาม กิโลกรัมเนี่ยห่างจากจุดหมุน สอง ใช่ไหมครับผม สอง ก็คือแรง สาม กิโลกรัมชี้ลงแบบนี้ ชี้ลงแบบนี้ครับผม ห่างมา สอง ใช่ไหมครับ สาม กิโลกรัมเนี่ยจริงๆต้องเอาไปคูณกับ แรงความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก่อนนะครับผมก็คือคูณกับสิบครับเปลี่ยนให้เป็นแรงซึ่งก็เป็นสามคูณสิบเท่ากับสามสิบนิวตันนั่นเองครับเช่นเดียวกับหกกิโลกรัมก็ต้องไปคูณสิบให้เป็นหกสิบนิวตันเป็นค่าประมาณของความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับผม แล้วทีนี้ก็คูณกับระยะทางก็คือสองเมตรนั่นเองครับก็คือจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนั่นเองครับผม แล้วก็มาดูหกกิโลกรัมครับผมว่าเท่ากับเท่าไหร่หกกิโลกรัมเนี่ยก็คือเท่ากับหกสิบนิวตันใช่ไหมครับผม F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับผมซึ่งความเร่งในที่นี้ซึ่งจริงๆแล้ว F หรือก็คือแรงเนี่ยเท่ากับมวลคูณกับความเร่งนะครับแต่ว่าในความเร่งในที่นี้ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็เลยเท่ากับ เอ็ม จี ครับผมซึ่ง G ก็คือสิบนั่นเองครับผมก็เลยเอา M เนี่ยหรือคือมวลเนี่ยมาคูณกับสิบนั่นเองครับ ซึ่ง โมเมนต์หกกิโลกรัมเนี่ยก็เลยจะเท่ากับหกสิบนิวตันคูณกับระยะทางคือเท่าไหร่ครับก็คือหนึ่ง หนึ่งเมตรใช่ไหมครับผม ก็เลยจะได้เป็นหกสิบนิวตันเมตรนั่นเองครับอันนี้พี่ขออภัยนะครับพี่คูณผิดครับผมสามคูณสิบได้สามสิบใช่ไหมครับสามสิบคูณสองก็เลยได้หกสิบก็คือเท่ากันเลยใช่ไหมครับผมแต่เรามาดูทิศทางกันก่อนดีกว่าจากสามตรงนี้เราก็ลากไปที่จุดหมุนนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าเป็นทิศทางขวาล่างซ้ายบนใช่ไหมครับซึ่งก็คือเป็นทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองด้านบนก็คือทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ดูของมวลหกกิโลกรัมนะครับก็จะเห็นว่าเป็นทิศ ซ้ายล่างขวาบนขวาบนก็คือเป็นทิศตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับซึ่งจะเห็นว่าโมเมนต์ตามเนี่ยเท่ากับโมเมนต์ทวนใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นหกสิบ หกสิบนิวตันเมตรเหมือนกันก็เลยได้ว่าอยู่ในสมดุลนั่นเองครับการอยู่ในสมดุลก็คือมันจะอยู่ในแนวระดับไม่มีการหมุนนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็มาดู choice กันเลยดีกว่ากอไก่คานจะอยู่ในแนวระดับเช่นเดิมเนื่องจากคานอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนก็คือถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่คอควายงองูเนี่ยก็บอกเลยว่าคานจะเอียงไปทางนู้นคานจะเอียงไปทางนี้ซึ่งการเอียงเนี่ยคานก็จะเอียงไปด้านที่มีโมเมนต์มากกว่าแต่ว่าในกรณีนี้ก็คือโมเมนต์ของเราเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดการเอียงเลยครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่า อยู่ในสมดุลนะครับผมเพราะว่าโมเมนต์เนี่ยก็คือหาจากนี้เลยครับแรงเท่ากับเท่ากับแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากจากแรงไปจุดหมุนนั่นเองโดยถ้าอยู่ในสมดุลก็คือโมเมนต์ตามจะเท่ากับโมเมนต์ทวนนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ที่โมเมนต์ทั้งสองเนี่ยเท่ากันทั้งตามทั้งทวนเลยก็เลยได้ว่า คานจะอยู่ในสมดุลนั่นเองครับส่วนข้ออื่นก็ผิดเพราะเขาบอกว่าเอียงนะครับการที่เอียงเนี่ยก็คือต้องมีโมเมนต์ด้านใดด้านหนึ่งมากกว่านั่นเองก็จบแล้วครับสำหรับคำถามข้อนี้ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ